ออกมาได้หรอก
โอ้
เออเจ้าของรถถามว่าช่างจ่าซ่อมอีซูซุเป็นไหม เลยมาให้แกดูหน่อย อันนี้ที่เราเล่นเมื่อกี้นี่
ครับ อ๋อ
airflow เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ค่ามันเท่าไรเท่าไร
อืม
มันจะมีค่าบอกอยู่มีสายไฟกี่เส้นอันนี้เราเป่าเมื่อกี้เนี่ยมีสายไฟอยู่ห้าเส้นเนี่ย
อืม ครับ
เนี่ยอุณหภูมิอากาศนะตัวนี้นะ airflow มีสายไฟอยู่ห้าเส้นมันมีค่าวัดอยู่ ไฟต้องมาสิบสองโวลต์สายที่หนึ่งสีแดงต้องมีไฟมาเลี้ยงสิบสองโวลต์ครับ เออแล้วก็ต้องวัดค่าได้เท่านี้เท่านี้แล้วเร่งต้องขึ้นนี่เนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้
อ๋อ ต้องเร่งขึ้น
ครับ นี่ตรวจจับอุณหภูมิอยู่นี่ครับนี่ไม่มีหาอะไรหรอกมีน็อตเบอร์สิบตัวเดียวตรงนี้นะ
จากอุณหภูมิ
ครับนี่ มีสายไฟอยู่ห้าเส้นไม่มีผลหรอกเร่งไม่ขึ้นเหมือนกัน
ถ้าเร่งไม่ขึ้นอาการนี้เลย
ครับอยู่ข้างลิ้นเร่งบนบีเสื้อนี่ครับเป็นตัวนี้นะ
เป็นจะเป็นบ่อย
ไม่มีอะไรมีน็อตเบอร์สิบ
เร่งไม่ขึ้นอาการเร่งไม่ขึ้น
มันก็ทำความสะอาดแค่นั้นแหละ อี จี อาร์ ก็ปกติอันนี้ อี จี อาร์ ดี แม็ก ครับเนี่ยอยู่นี่ อี จี อาร์ นี่ครับไม่ต้องไปอุดหรอกถอดมาล้างก็จบ
อืม
เออล้างถ้อยดีบ้าง
ไม่ต้องปิด วี จี อาร์
แต่ช่างก็ชอบอุดกัน ถ้าเร่งไม่ขึ้นก็เซ็นเซอร์แรงดันรางอยู่ไหนวะเซ็นเซอร์แรงดันราง อ๋ออยู่ข้างปั๊มครับ อันนี้อุณหภูมิความร้อนแล้วมีตัวไหนอีกวะ เอส ซี วี อันนี้เนี่ยสตาร์ทไม่ติดกับเพลาลูกเบี้ยวกับตัวนี้ครับ สตาร์ทไม่ติดกับเพลาลูกเบี้ยวตัวนี้ครับตัวเดียวนี่ มีแค่นี้น็อตเบอร์สิบตัวเดียว แต่มันมีอยู่ข้างไดสตาร์ทอีกตัวหนึ่งนะเออข้อเวียง เออแต่เรื่องนี้ตัวนี้เถียงไม่ได้เล่นมาเยอะ ตัดไม่ติดด้วยอีสุโอ้ มีอยู่ สองร้อยหน้าไม่รู้กี่เฉพาะอีสุอย่างเดียวนะครับเนี่ย จนแบบเลิกแล้วครับ โอ้ อันนี้ทำช่วงล่างนะ ช่างทำช่วงล่างหมดเท่าไหร่ดูโอ้โหอันนี้หลักฐานมี
อืมหมื่นแปด
หมักบนหมักล่างโชคหน้าโชคข้ามเบรกเปลี่ยนหมดเลยครับเนี่ยโอ้โห ยาวเหยียดตั้งแต่ปีไหนนี่ ปีหกหนึ่งครับอันนี้หกห้าผ่านไปสี่ปีห้าปีแล้วยังใช้อยู่อันนี้ อีสุมีเป็นสิบเล่มครับ แต่พูดมากไม่ได้เดี๋ยวหาเราเรื่องมากอีกก็เลยเออแล้วแต่เขาไป นี่มักปั๊ม ใส่ YouTube ให้เขาดูหน่อย ก็ไม่ได้มั่วครับ ตามตำรา ห้าเก้าเก้าเดี๋ยวลองเครื่องยนต์หน่อย เดี๋ยวว่างนะไฟไม่โชว์นะ ไปถอด MAP sensor เนี่ยไฟจะโชว์โอ้ยถอด airflow เนี่ยไม่โชว์ได้ละ ดับแล้วครับ โอ้ถอดมาใหม่ต้องลองหน่อย วอร์มเครื่องยนต์ สิบนาทีกับกันพลาด เช็คกรองไงนั่นแหละกรองมันเครื่องว่ามีไฟรั่วไหม อ๋อมีน้ำมันรั่วไหมเพ่งดูน้ำมันข้างล่างมีรั่วไหม เออดูกรองมันอะซึมไหมถ้าซึมต้องรีบดับเครื่องนะ ไม่ซึมหรอกครับ ไอ้พานล็อกแล้วตั้งแล้วสะพานเอ อันนี้แน่นแล้วอันนั้นแน่นแล้ววัดแล้วเติมน้ำมันไปเจ็ดลิตร โอเคอันนี้ล็อกแล้ว เหลือเหลือฝาครอบ นี่ล็อกเบอร์สี่ล็อกแล้วตั้งสะพานเอเมื่อกี้ โอเคไม่รั่วครับต้องวอร์มสิบนาทีอะตำหลัก นี่โอเคผ่านครับ